สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ทางช่อง Ing and M Channel ใน อี พี นี้เราไม่ได้เดินทางไปไหนกันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ที่ได้ทำการถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ฝนตกค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ก็เลยได้อยู่พักแต่ในห้อง ก็เลยนำสาระและก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
Okay.
มันคือพัดลมไอเย็นนะครับของ Hatari ที่หลายท่านอาจจะใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งจะมีโหมดการใช้งานที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ สามารถปรับสปีด ปรับสวิง ปรับเวลา แล้วก็สามารถปล่อยไอเย็นออกมาในช่วงที่อากาศร้อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยการใช้งานก็เพื่อนๆอาจจะพอจะทราบกันแล้วนะครับ โดยพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมของ Hatari รุ่น เอ ซี Classic หนึ่ง นะครับ หรือ Classic วัน
Okay.
ซึ่งปัญหาที่ผมพบอยู่นะครับ ก็คือจะมีการใช้งานแล้วจะมีการโชว์ Error ตัวนี้นะครับ ELCB ขึ้นมา แล้วก็จะมีเสียงเตือนในช่วงที่เราเปิดสวิตช์เริ่มใช้งานนะครับ ซึ่งผมว่าคนที่ใช้รุ่นนี้อาจจะต้องเคยเจอทุกคนนะครับ จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเมื่อเราใช้งานอยู่นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้งานแล้วขึ้น Error แบบนี้แล้วตกใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วต้องส่งไปที่ศูนย์ให้เขาตรวจเช็คนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปนะครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหาการขึ้น Error ตัว ELCB ตัวนี้นะครับ โดยที่เพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของผม เรามารับชมกันนะครับ โดยรายละเอียดของปัญหา ELCB นะครับ เกิดจากความชื้นภายในตัวเครื่องพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ เราก็แก้ปัญหาไล่ความชื้นออก โดยการขั้นตอนนี้นะครับ ถอดอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ จะมีไส้กรองและก็ตะแกรงที่เป็นน้ำ หยดลงมา เปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ ใช้พัดลม เป่า เข้าไปภายในช่อง ด้านในนะครับ เพื่อไล่ความชื้นภายในออก หรือบางท่านนะครับ ที่ บ้านมีที่โล่งแจ้งนะครับ สามารถ นำออกไป ตากแดดภายนอกได้ แต่ปัญหาของการนำเอาไปตากแดดนะครับ ก็จะ มีผลต่อวงจรด้านบนนะครับ อาจจะมีปัญหา ทำให้เกิดความเสียหายได้ในอนาคต ครับ วิธีที่ผมแนะนำเลยเป็นวิธีที่ ปลอดภัยต่อเครื่อง แล้วก็ยืดอายุการใช้งาน ได้ดี ที่สุดนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อ ยกไป ที่ศูนย์ แล้วก็ไม่ต้องรื้ออุปกรณ์ ที่เกี่ยวกับแผงวงจรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เรา ทำการเปิดแล้วก็ระบาย ความชื้นออกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ใหม่อีกทีหนึ่ง นี้ผมทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็มาลองทดสอบอีกทีหนึ่ง ยังขึ้น Error ELCB อยู่นะครับ แสดงว่าความชื้นภายในเครื่องยังไม่หมด เราก็ทำการ ปิดสวิตช์ แล้วก็รอ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดทดลองอีกทีหนึ่ง ผมทิ้งไว้ อีก สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ใหม่อีกครั้ง Error ELCB หายไปแล้วครับท่านผู้ชม เราก็สามารถกดสวิตช์ on แล้วก็ พัดลมไอเย็น ตัวนี้ก็ ทำงานได้อย่างปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ทุกฟังก์ชันการใช้งานได้หมด ได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ ลองปิด แล้วก็ มาดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง โอเค ทุกอย่าง เรียบร้อยสมบูรณ์ พอความชื้นหมดนะครับ เราก็ทำการปิดด้านหลังโดยการโดยการใส่ แผ่น ตะแกรงน้ำนะครับ แล้วก็แผ่นกรองอากาศกลับเข้าที่เดิม เพื่อ นำกลับมาใช้งาน ได้อย่างปกติ โดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะครับ นี้ เนื่องจากพัดลมเกิดจากความชื้นที่เราใช้งานอยู่ เป็นประจำทุกวันนะครับ อาจจะใส่น้ำแล้วมีการ เกิด ไอน้ำเกิดละอองขึ้นมาภายในเครื่อง ไปโดน เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นภายในเครื่อง พัดลม Hatari ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิด Error ELCB นี้ขึ้นได้ ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ไม่ต้องตกใจ เพื่อนๆสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง นะครับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ตั้งเวลาได้เปิด ความเย็นนะครับที่ จากการ ใส่ น้ำแล้วก็ ทุกฟังก์ชันนะครับ กลับมาใช้งานได้อย่างปกติเหมือนเดิม นี่ก็คือเป็นการแก้ปัญหา นะครับ การขึ้น Error ELCB โดยวิธีของผมนะครับ M ทางช่อง ING and M Channel ซึ่งปัญหาตัวนี้นะครับ แต่ละเครื่องก็อาจจะเกิดไม่เหมือนกัน บางครั้งแค่เป่าพัดลมแค่นาทีเดียวนะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างปกติ แต่บางครั้งความชื้นเยอะนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ เพื่อระบาย ความชื้นนะครับ ภายในเครื่อง Hatari ตัวนี้นะครับ รุ่น เอ ซี Classic หนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาของผมนะครับ เพื่อนๆถูกใจฝากกด ไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ทางช่อง ING and M Channel แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะมีคลิปและก็ข้อมูลอะไรมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า โดยทั่วไปนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ได้พบเจอมา มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันใน อี พี ต่อต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ